สวัสดีค่ะ กินข้าวคลุกแหนมนะคะ นี่นะคะ กินข้าวนะคะกับแหนมกับไข่ต้มนะคะ วันนี้กินง่าย ๆ ค่ะทำงานเยอะนะคะ ก็เลยไม่มีเวลาที่จะทำกับข้าวก็เลยมีแหนมแล้วก็มีนี่นะคะ มีไข่ต้มนะคะ กินแบบง่ายๆนะคะ ไม่กินกันผักไม่มีด้วยค่ะ ไม่ได้ออกไปตลาดก็ไม่ได้ซื้ออะไรเลยนะคะทำงานมาเหนื่อยนะคะกว่าจะได้กินก็11 โมงนี่นะคะคลุกไปเลยนะคะ กินแบบง่าย เด็กๆกินแบบง่ายๆผักก็ไม่มีมีแต่กระเทียมคืออยู่ในแหนม นี่แหนมนะคะแหนมอร่อยนะคะเนี่ย มีกระเทียมค่ะ มันจะได้เลยค่ะ กินกับไข่ต้มนะคะกับแหนมค่ะ แหนมสดมีพริกด้วย วันนี้ไม่มีผักนะคะ ไม่ได้ออกตลาด กินแหนมเฉยๆพริกขี้หนูแซ่บหลายแซ่บหลายๆค่ะอร่อยแหนมแบบเจ้านี้ก็ทำอร่อยค่ะ กินไข่ต้มคลุกไปเลย ไปผัดข้าวผัดกับแหนมก็อร่อยนะ เราหิวแล้วเราก็เลยไม่ผัด ริมฝีปากร้อนในเป็นแผลนะคะ มันอ้าปากไม่ขึ้น เจ็บ มากินกันได้เลยนะคะ เนี่ยอันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะใส่ปากนะคะเบาๆ ร้อนหน่อย นั่งแบบสบายๆ ว่าแต่ละวันว่าเราจะทานอะไรบ้างนะคะ วันนี้ก็ไปตัดต้นไทรค่ะตัดใบไม้เพราะว่าลมมันพัดแรง ก็ใช้กรรไกรตัด เรียบร้อยแล้วก็เอาใบทั้งหมดมาใส่ในถังน้ำหมัก เพื่อที่จะทำน้ำหมักรดน้ำต้นไม้ งามเลยค่ะต้องหมักให้เขาแบบต้องใช้น้ำตาลทรายแดงด้วย ถ้าหมักเป็นวุ้นก็จะใช้เวลานาน มันจะเป็นก้อนๆแข็งๆรวมตัวจาก ของที่เราหมักใส่ลงไปนะคะจะรวมตัวเป็นเนื้อเดียวกัน นั่นเขาจะเรียกว่าหัวเชื้อ อร่อยไปด้วยกันนะคะนี่อร่อยแบบกินแบบนี้อร่อยค่ะชอบ กินง่าย ขึ้นบันไดนะคะ ตามบันไดไปตัด ต้นไม้ปวดหลังแล้ว แดดออกไม่ได้แล้วก็ตัดตอนเช้ามืด 6:30 นะ ไม่มีแดด ตัดแล้วสบาย แล้วกินไข่เนี่ยมีวิตามิน คลุกกันไปเลยค่ะ นี่ค่ะคลุกให้ดูเลย คลุกแบบนี้นี่นี่นะคะ กินแบบง่ายๆไม่หรูหรา อยากกินอะไรเราก็กินไป พริกค่ะ กินกับแหนมค่ะ ต้องใช้พริกขี้หนูเม็ดเล็กนะคะ นี่ กินถ้ามีผักนี่ก็จะเป็นหนังหมูนะคะเขาใส่ไปกับหมูสับทำเป็นแหนม หนังหมูหนังหมูหนังหมูชอบมาก ทะเลาะแล้วจ้า เนี่ยกินแบบนี้นะคะ อร่อย แซ่บหลายๆ เสียงน้องหมาทะเลาะกัน เป็นเวลาด้วย อร่อยแล้วอร่อยอีกเลย กินจะจบแล้วนะคะเนี่ย กินแบบเพลินมาก อร่อยตลอดนะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ ขอทุกท่านจงมีแต่ความสุขค่ะ เดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยค่ะ แคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ บ๊ายบายค่ะ ว่าวันพรุ่งนี้เราจะทานอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาเซิร์ฟอาหารดูนะคะ ว่าอาหารตรงไหนที่อร่อยนะคะ ถ้าเราออกไปข้างนอกก็เราจะได้ถ่ายทำอาหารข้างนอกนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะ